การที่เราจะฟังเนี่ยเราต้องฟังด้วยหัวใจจริงๆแล้วอย่าไปตัดสินพร้อมกับอย่าแนะนำเด็ดขาดเพราะทุกคนมีทางออกของตัวเองอยู่แล้ว แล้วทางออกของเรามันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่เราจะแนะนำคนอื่นเขาได้เพราะเราไม่ได้อยู่ใน จุดที่เขายืนอยู่เขาอาจจะมีสภาพแวดล้อมที่ต่างจากเราแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆฟังด้วยใจนะไม่ต้องพูดอะไรเลยให้เขาเล่าให้พอเลยและถ้าเกิดว่าเจอคนที่เขาเริ่มร้องไห้ เขาบอกว่าก๊อกแรกของคนที่ร้องไห้อย่าเพิ่งไปส่งทิชชู่ให้ เพราะเขาบอกว่าการร้องไห้ครั้งแรกอาจจะกำลังแบบเขาที่สุดของเขาแล้วอ่ะเพียงแต่เขารู้สึกว่าอึดอัดน่ะจนอยากจะร้องไห้ออกมาแล้วเขาบอกว่า ผู้ให้คำปรึกษาอย่าร้องไห้ตามเขาเด็ดขาด เพราะถ้าเพราะบางคนเนี่ยใจอ่อนไงพอฟังเขาร้องได้ยินเสียงร้องไห้ปั๊บโอ้โหร้องไห้ตามหรือเห็นเขาร้องไห้จะร้องไห้ตามถ้าเขาร้องไห้ก็พอให้เขาร้องไห้ทีแรกก็ปล่อยเขาร้องไปก่อนจนเขาหยุดร้องจนเขา เริ่มสะอึกสะอื้น สะอึกสะอื้นจนหยุดตอนกำลังสะอึกสะอื้นอยู่เราอาจจะถามว่าเออเอ๊ะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังร้องไห้อยู่ใช่ไหม ร้องไปเลยนะเหมือนกับว่าให้เราพูดเสียงนุ่มที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะ ร้องไปเลยอยากร้องร้องไปเลยนะ ตอนนี้ฉันอยู่ข้างๆเธออยู่ตรงเนี้ย ฟังเขาอย่างเดียวอย่าไปพูดอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เราก็แล้วงั้นเราก็นิ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะพอเขาหยุดร้องเขาจะค่อยๆบอกความในใจเขาออกมาเอง แล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งก็ถามว่ามีเด็กคนนึงเขาทำท่ากุมขมับเขาเป็นภาพนะแล้วอีกมือนึงก็อย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เมื่ออย่ามายุ่งกับฉันอย่างเงี้ยถ้าเราเจอสภาพแบบเนี้ย เราต้องไม่ยุ่งกับเขาเลยใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าลักษณะของคนแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ยุ่งไม่ใช่ว่าเขาบอกไม่อยากให้ยุ่งเราเดินหนีไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เขาบอกเราก็ควรจะดูเขาเหมือนกับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ่ะคือคอยสังเกตอาการเขา เพราะว่าคนแบบเนี้ยส่วนมากเขามีความทุกข์ที่อยากจะพูดกับใครอยากหาคนมาฟังเขาอ่ะ ถ้าเขาแสดงอย่างเงี้ยแสดงว่าเขายังมีความทุกข์ใจอยู่แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งมายุ่งแล้วอีกสักเดี๋ยวหนึ่ง ให้เขาค่อยๆ แล้วก็คอยพอเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นเราก็บอกว่าพี่อยู่ตรงนี้นะยังพร้อมรับฟังมีอะไรบอกมาได้นะเราพี่ยังอยู่เป็นเพื่อนหนูนะหรือว่าฉันยังอยู่เป็นเพื่อนเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามใช้คำพูดที่นุ่มที่สุดแม้กระทั่งคนที่กำลังจะคิดฆ่าตัวตาย แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาเขาอาจจะแบบ สุดๆแล้วอ่ะเราก็อาจจะถามได้ว่าเอ๊ะมีความคิดที่จะทำร้ายตัวเองบ้างไหมคือเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการชี้โพรงให้กระรอกนะ แต่เป็นการเหมือนกับเข้าใจเขาอะว่าเออเขาเขากำลังจะคิดฆ่าตัวตายอะ แต่บางทีการที่เราถามเขาแบบนี้ทำให้เขาฉุกคิดว่าเออนั่นน่ะสิฉันจะใช้วิธีไหนดีล่ะ แต่บางคนอาจจะพูดออกมาว่าฉันเคยคิดฆ่าตัวตายโดยใช้วิธีนี้ เราจะได้รู้ว่า จะต้องติดต่อกับญาติพี่น้องเขาว่าคนนี้เคยใช้วิธีฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้หรือกำลังจะใช้วิธีฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้จะได้ให้คอยอยู่ใกล้ๆเหมือนกับบางคนบอกอยากกินยาตายอ่ะบางคนบอกอยากผูกคอตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องให้ญาติพี่น้องอ่ะอยู่ใกล้ๆแล้วก็อย่าให้เขาอยู่ในสภาพแบบนี้เด็ดขาดต้องอย่ามีเชือกอย่ามีอะไรใกล้ๆเขาแล้วยาเนี่ยก็หมอให้มาเนี่ยก็ให้แบ่งให้เขากินเป็นมื้อๆอย่าให้เขาทั้งถุงการที่คนมาปรึกษาเราอะว่าอยากฆ่าตัวตายเนี่ยหรือเขาอาจจะยังไม่ถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายนะคือเขาดำรงชีวิตกระทั่งว่าสามารถพูดคุยกับเราได้นี่แสดงว่าเขาเนี่ย เออยังมีพลังในตัวเองเพียงพอที่จะมาพูดคุยเหมือนกับว่ายังยังคิดไม่ตกอ่ะตกลงฉันจะหาทางออกไงดีหาคนช่วยฟังฉันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองอะค่ะ ทุกคนที่มาปรึกษาเราถ้าเราได้พูดกับเขาหรือฟังเขามากๆฟังเขามากๆแล้วการฟังเพื่อเพื่อให้เขาพูดออกมาเนี่ยทำให้เรามีคำถามต่อเพื่อที่จะให้เจาะลึกเข้าไปถึงต้นตอ แล้วเขาจะสามารถแก้ปัญหาของเขาเองได้ เราต้องใช้ความนุ่มนวล แล้วคำว่าอย่าคิดมากนะเธอร้องไห้ทำไมอ่ะแบบว่าเขาผิดเหรอจริงๆการร้องไห้มันไม่ใช่สิ่งผิดเนาะ การร้องไห้คือพอถึงที่สุดของบางคนเนี่ยเขา เขาอัดอั้นมากอ่ะขอระบายหน่อยเถอะ ผู้ชายร้องไห้ผู้หญิงร้องไห้ไม่ผิดทั้งนั้นน่ะมีสิทธิ์ร้องทั้งนั้นถ้าคุณอึดอัดถ้าเขาหยุดร้องไห้อ่ะก็ให้เขาทำเออใช้คำถามปลายเปิดกับเขาว่า ตอนเนี้ยมีใครอยู่ใกล้ๆคุณบ้างไหมอ่ะนอกจากฉันน่ะถ้าเราพูดคุยกันทางเราโทรศัพท์เราอาจจะไม่รู้ว่ามีใครอยู่ใกล้เขา บางทีถ้าเขาพูดบางสิ่งอ่ะเราอาจจะขอเบอร์โทรศัพท์ของญาติเขาด้วยซ้ำไปก็ถ้าหากว่าเขาเขาเปิดใจเขาจะให้ให้ปั๊บทำให้เราสามารถที่ติดต่อกับ คนที่อยู่ใกล้ชิดเขานะคะได้ได้รู้ว่า จะต้องช่วยกันดูแลคนคนนี้ยังไงอะค่ะถ้าหากว่าเราติดต่อญาติพี่น้องเขาได้เราอาจจะสามารถอธิบายให้เขาฟังได้ว่า คนนี้กำลังจะคิดฆ่าตัวตายด้วยวิธีไหน วิธีที่คุณต้องช่วย กันดูก็คือต้องดูแลเขาเรื่องอะไร
เวลาที่เราจะใช้โทรศัพท์กับญาติเขาค่ะให้ระมัดระวังเพราะว่าเรื่องที่เขาคุยกับเราเป็นเรื่องที่เขาไว้วางใจเรา ถ้าทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวไม่วางใจเรา มันก็จะทำให้เขา อาการแย่ลงก็ได้ต้องระวังอะค่ะเพราะว่าการจัดการที่อยู่นอกเหนืออำนาจที่ผู้รับฟังจะทำเราก็ควรจะเว้นเว้นแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์เขา
เออเขาบอกว่าบางคนพูดนานมากเขาเริ่มพูดซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆแล้ว เราอาจจะไม่สะดวกที่จะคุยกับเขาได้นานขนาดนั้นบางคนบอกว่าคุยสามชั่วโมงเนี่ยซึ่งเออทางซามาริตันจะไม่ปล่อยให้คุยนานขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะพูดวนไปวนมากับปัญหาเดิมๆของเขา เอออาจารย์ก็จะใช้วิธีว่าเออตอนนี้เราใช้เวลาพูดกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ เราอยากจะทำบุญร่วมกันดีไหม เพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นน่ะเขาได้ซักถามเขาอาจจะมีปัญหาแล้วอาจจะรอสายของเราอยู่ เรามาทำบุญร่วมกันไหมให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสมาพูดคุยกับ พูดคุยเพื่อที่จะระบายความในใจเหมือนที่เหมือนที่คุณทำเนี่ย แล้วก็บางครั้งฟังไปเราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรก็ ให้ให้เขารับรู้แค่ว่าอืมเหรอ อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะอะไรเงี้ยให้รู้ว่าเรายังฟังเขาอยู่เรายังสนใจเขาอยู่เงี้ยก็โอเคแล้ว ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือเขาเผยมาแล้วไงคะว่าเขาไม่มีใครจริงๆ เพราะฉะนั้นทางทางผู้ที่เอ่อเป็นอาสาเนี่ยก็คงจะต้องช่วยเขายังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าวันหลังคุณมีปัญหาติดขัดมีเรื่องไม่สบายใจเล่าโทรมาเล่าให้เราฟังได้ตลอดเวลานะคะเราเวลาทำการของเราคือกี่โมงถึงกี่โมงเรายินดีรับฟังเรื่องของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพร้อมอ่ะให้รู้ว่าเราพร้อมที่จะรับฟังเรื่องของคุณน่ะแล้วพยายามใช้คำพูดที่แบบนุ่มนวลกับเขาให้ไม่ใช่แสดงความรำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้สบายใจขึ้นเขาสบายใจขึ้นแล้วก็รู้อยู่แล้วว่า มีคนพร้อมจะตอบปัญหาเขาพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาเขาค่ะ